นี่ละค่ะ ตอนนี้ผักเฮาก็ได้ประมาณแปดเก้ามื้อละค่ะ นี่ละเดี๋ยวเอ็มสิพาเพื่อนๆเข้าไปเบิ่งใกล้ๆจ้า สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่สวนตาย้อจ้า เพื่อนๆเดี๋ยวมื้อนี้เอ็มสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งผักงามให้อีกแล้วค่ะบ่มีหยังค่ะ มีผักก็ต้องอวดผักค่ะ ช่วงนี้ผักไฮโดรโปนิกของเฮาหลังจากที่เฮาเฮ็ดโรงเรือนใหม่ขยายซึ่งเอ็มก็ลงคลิปโรงเรือนใหม่ให้เพื่อนๆเบิ่งแล้วแล้วหลังจากมื้อนั้นผ่านมาเฮาก็เอาผักลงเอ็มให้เพื่อนๆเบิ่งเข้าไปชมผักกันเลยจ้า นี่ค่ะ คือโรงเรือนที่เฮาขยายใหม่รอบนั้นที่เอ็มถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ หลังจากนั้นมื้อใหม่มาเฮาก็เอาต้นกล้าลงเลยค่ะค่ะ ตอนนี้ผักเฮาก็ได้ประมาณแปดเก้ามื้อละค่ะ นี่ละเดี๋ยวเอ็มสิพาเพื่อนๆเข้าไปเบิ่งใกล้ๆจ้า โอ้ย นี่ละค่ะ ทุกคนเป็นไงค่ะ งามบ่เป็นตาสะออนแท้เด้อ นี่ละค่ะ ที่เฮาขยายโรงเรือนใหม่ ตอนนี้ผักเฮาได้ประมาณเก้ามื้อค่ะ แปดมื้อเก้ามื้อนี่ละเบิ่งโลดจ้ะ กำลังงามเลยอุจุอุจิ ในระหว่างนี้นี่ล่ะค่ะเฮาก็ค่อยมาส่องเบิ่งน้ำเพราะว่าในถังเฮามันมีน้ำกับปุ๋ยแล้วเรียบร้อยจ้ะ อากาศช่วงนี้ดีแน่ค่ะ แดดบ่แห้งจนเกินไปค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้ผักเฮานี่แบบสมบูรณ์ค่ะ ถือว่างามเลยล่ะ ฉลองก่อนปีใหม่รอบนั้นเฮ็ดแปลงน่ะขายเบิดเลยค่ะ ก่อนฮอดปีใหม่ค่ะเฮาก็ลงเพิ่มไว้อีก กินคอดใบกำลังใหญ่ค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเอ็มสิพาเพื่อนๆไปเบิ่งโรงเรือนที่กำลังขยายเพิ่มอีก ไปเบิ่งกันเลยจ้า อันนี้แปลงน้อยที่อยู่ริมทางค่ะ แปลงนี้กะขายเบิดเกลี้ยงละค่ะ อันนี้เฮากำลังเพาะพันธุ์ต้นกล้าค่ะ เป็นออเดอร์ของลูกค้าค่ะ ลูกค้าบางคนกะอยากปลูกค่ะ อยากปลูกคือเฮานี่ล่ะ เพิ่นกะ ขอให้เฮาเพาะต้นกล้าให้แบบนี้เฮาก็เพาะให้คือกันค่ะ นี่ล่ะค่ะเฮาเพาะ อันนี้จะใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์ค่ะ สิบสี่มื้อ สิบสี่มื้อถึงสิบหกมื้อนี่ล่ะค่ะ กะเตรียมลงกล่องได้เลยค่ะ บางคนเพิ่นก็บ่เอาไปเพาะเองเพิ่นย้านมันบ่เกิดจั่งซี้เฮาก็เพาะให้คือกันค่ะ อันนี้เป็นออเดอร์ของลูกค้าจ้า นี่ก็เป็นรายได้อีกสองทางหนึ่งเข้ามาในครัวเรือนเฮาคือกันเด้อ เอ็มถ่ายอยู่ข้างนอกให้เพื่อนๆเบิ่งเอ็มบ่ได้หมุนเข้าไปข้างในเด้อค่ะ เบิดเกลี้ยงตับแล้วตอนนี้เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆเบิ่งว่าเฮากำลังขยายอีกนี่เด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะกำลังขยาย ไม้ไผ่ก็เอาอยู่ในสวนนี่ล่ะไผ่กิมซุ่งนี่ตะลำใหญ่ๆค่ะทุกคน เออแม่เป็นคนตัดมาเฮ็ดให้นี่เฮาจะขยายโรงเรือน เห็นบ่เฮาจะขยายออกเอ็มจะให้เพื่อนๆเบิ่ง จ้ะ ใช้วัสดุธรรมชาติบ้านเรานี่ล่ะค่ะ ถ้าใช้โครงเหล็กมันลงทุนสูงค่ะ แม่นอยู่ว่ามันสิได้ความทนทานจั่งซี้นะ แต่ว่าต้นทุนมันสูง เราก็เลยใช้วัสดุที่มันมีนี่ล่ะค่ะในสวน เอามาประยุกต์ปรับปรุงใช้จ้ะ นี่คือเรากำลังขยายแปลงใหม่เด้อค่ะ เอ็มสิคอยอัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งเรื่อยๆค่ะ ว่าสวนเรามันมีการพัฒนาไปไสเรื่อยๆค่ะ ด้วยสามสี่แรงออกแรงแข่งขันกันนี่ล่ะจ้า ถ้าเป็นผักในดินคือจั่งผักพวกนี้เราก็จะปลูก อ่า พวกเป็นผัก อ่า กระจ้อนผักอิหยังจั่งซี้นะจ้า มันจะปลูกได้แค่ช่วงหน้าหนาว ถ้าฤดูอื่นอื่นมันก็ปลูกบ่ได้ มันก็ปลูกยากนะคะ เราก็เลยต้องมีผักอื่นอื่นที่มันสามารถที่จะทดแทนกันได้ ปลูกได้ตลอดทั้งปี เราก็เลยได้ผักไฮโดรโปนิกนี่ล่ะค่ะ มาเป็น อ่า รายได้อีกช่องทางหนึ่งที่เฮ็ดให้เรามีผักขายตลอดปีเลยจ้า ค่ำมายามแลงอากาศเย็นค่ะ พาเพื่อนๆชมบรรยากาศยามแลงนำค่ะ เป็นจั่งใดแหน่จ้า ผักเอ็มงามบ่ค่ะ มีผักก็ต้องอวดผักแบบนี้ล่ะค่ะ เพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตของครอบครัวสวนตาย้อของเราก็คือเฮ็ดเกษตรผสมผสานค่ะ ช่วงฤดูนี้ก็เป็นช่วงฤดูที่เราจะได้พวกผักสวนครัวเข้ามาเพิ่มค่ะ ถ้าเป็นฤดูแล้งก็สิเป็นพวกหมากไม้ พวกบักสีดา พวกหมากไอ้เงาะค่ะ แต่ถ้าเฮ็ดให้เรามีรายได้ต่อเนื่องก็จะเป็นพวกผักนี่ล่ะค่ะ ที่เราเอาเข้าไปขายในชุมชนได้คือกันจ้า นี่ล่ะค่ะวิถีชีวิตของครอบครัวสวนตาย้อลูกหลานสวนตาย้อจ้า ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นำแหน่ ขอต้อนรับเพื่อนๆมาเป็นครอบครัวสวนตาย้อนำกันเด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เอ็มขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย